ปาดหัวน้ำไหม สุดยอด นะครับผม อยู่กิ่งค่อยกลาง โหก้อนหัวน้ำไหม มันคู่ผมแล้วครับเมื่อกี้ บินออกมา ปาด มันดูดหัวน้ำเหรอครับเนี่ย โอ้โหโดนโดนสอง โดนสาม โดนไปสามครับ โอ้สามเนี่ย โอ้หัวหน้ายางงามครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว คลิปเลาะกอไผ่หามิม เจอแล้วครับห้างหนึ่งพูนอยู่สูงมัน ซื้อผลครับ ทางทางขึ้นไปแล้วหันเมื่อย เลยลงมาใหม่ครับ เดี๋ยวได้ขึ้นไปทางอีก แล้วครับเป้าหมายเฮ้า ติดตามเมืองครับห้างนี้ ห้างบ่ใหญ่หรอกพี่น้อง แต่ว่าหนาสิมีหัวน้ำครับหัวน้ำเป็นนูนๆดีอยู่ ขอน้ำกันแล้วกัน ไปครับผมลุย โอ้ยทางเหมี่ยมอยู่ซื่อบน เจาะวังหันเมื่อยเลย งาไผ่มิตะ แหนงใหญ่ๆครับ ตัดยาก ไปครับผม เละ เละครับผมฟังนี่ดีๆโอ้หัวน้ำดี ปิดตางามๆเลยครับ ปิดบ่ได้เลย สวยๆครับผมหลังแรก ไปลุยกันต่อครับ หาอีก เอากระโปครับพังเลย ไป
เหรียญบินสี่กันไปเนี่ย
ใส่มิมอยู่ใส่
เดี๋ยว ทางคือสูงแท้
อืด
ไม่ได้เสียวได้
สูงโพดละวะเนี่ย คน ห้างกับบ่ใหญ่พร้อม
มันเหลือสองทางทางหนึ่งไปหาไป
หาหมดแล้วทาง ลงมาแล้วครับ นี่เจ้าของห้างมิมเพิ่น
โอ้ตกตกแล้วตกแล้ว
บ่เป็นหยัง ดึงออกดิล่ะ
ดึงเสียวไปใส่
ถือเอาตัว โอ้ยอย่าเปลี่ยน <laughs> อย่าเปลี่ยนจังสั้นเฮ็ดตรง
ตรงแบบไหน
ๆงานขึ้นมาตรงๆเออ
ตรงจังได
ให้หัวน้ำมันอยู่ตรงๆไหม นี่ไหม บิดขึ้นมาทางที่เออ
โอ้มันหลุดแล้ว
ตั้งไว้ตรงๆเดี๋ยวน้ำมันสิเฮียไป เมื่อยยกบกสูง ก่อนหัวน้ำ โอ้แตก สูงปานนี้ต้องแตกอยู่แล้วล่ะ ไป ครับพี่น้องครับ มาเจออีกลังครับ โอ้ต้องบอกว่าใหญ่เลยครับห้างนี่ตำตำ โอ้โห ปาดหัวน้ำไหม สุดยอด นะครับผม อยู่กิ่งค่อยกลางกอไผ่ แบบนี้ก็แจ๋วตัว โอ้โหลังใหญ่ ใหญ่มากครับก้อนหัวน้ำใหญ่ เดี๋ยวควันใส่มั้งครับว่า อ่อนหรือแก่ เอามิม โอ้โห หัวน้ำปิดตาอย่างสวย ถือควันแล้วครับ โอ้โห พี่น้อง หังไงวะ สวยสวย หังนี่สวยครับผม ลังกับแก แล้วก็ตัด ทางก็ไปเอากัน หัวน้ำปิดตาอย่างงามเลย แจ๋ว โหก้อนหัวน้ำไหม สวยครับผม มันมีตัวผู้ขึ้นหลายแต่ ทั้งนี้ไหม ตอนหัวหน้ามกะ ถือว่าใหญ่ครับผม ปิดตาสวยเลยครับ มึงครับนี่ โอ้โห สวยๆครับ หลังสงกรานต์ หัวหน้าก็ยังดีอยู่ แต่ว่าหลังก็เริ่มแก่แล้ว ครับผม แต่ก็ถือว่างามครับ เอา ลุยกันต่อครับ ห้างเมื่อกี้กับหัวหน้าดีห้างที่แล้ว แต่เสียอย่างเดียวก็คือ เละ คุ้มเลยครับห้างนี่มาบักไกลเลยครับนี่ จากหมองเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้อยู่กับบ้าน สร้างเหลี่ยมบอกไปเอา ให้ <laughs> อันนี้อีกคนละหมู่บ้านเลยครับสิบกิโล มาหา งามครับงาม ไปลุยต่อครับบดุครับทั้งนี่ สวย แจ๋ว หลังจากเอาลังเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ โอ้โหเจอของใหญ่อีกแล้วอยู่ใกล้กันเลยครับผมเอาอยู่มุมนั่น เดินเข้ามามึงครับอยู่โล่งๆเลยต่ำๆใหญ่กว่าลังเมื่อกี้อีก มึงครับผม พี่น้องครับ แถวนี้มีแต่มิมยักษ์ครับผม โอ้โห แสดงว่าบ่มีคนหาครับแถวนี้ อยู่โล่งๆเลยครับผมงาคอย อีกแล้ว เดี๋ยวต้องย่างหาอ้อมนี้ละมือนี้ นี่มันมีมันมีสาน้ำอยู่นี่น้อยหนึ่งครับ สุดยอด มันคู่ผมแล้วครับเมื่อกี้ บินออกมา ปาดมันดูดหัวน้ำหรอครับเนี่ย ก้อนหัวน้ำพอเต็มครับ ปิดตาบางส่วน อู้รังสวยครับ มันใกล้ๆครับผม อู้ก้อนหัวน้ำกันใหญ่ แต่ว่ามันบ่เต็มครับผม มีบางตัวขนเจสรเข้ามา มันออกหากินแต่เช้าแต่เลย ขออนุญาตขอลังนะครับ เพราะว่ามีแต่คนสั่งเลยช่วงนี้ มีคนอยากกินลัง แถวบ้านผมไม่ค่อยมีคนหาครับหมู่บ้านหมู่บ้านเดียวกัน มีแต่ผมนี่แหละหามิม <coughs> แถวบ้านใกล้กันน่ะ เขาหากันหลายอยู่ครับ พวกเซียน สวยสุดๆสวยสุดๆคุ้มค่าโอ้มันเข้าไป มันเข้าไปกิน เกสรมันดูด มันดูดน้ำหวานในเกสรในหัวน้ำครับผม สงสัยที่ ดอกไม้ที่เมือดเหรอแถวนี้ เดี๋ยวขอตัดก่อนพี่น้องครับ ฝนเพิ่งตกลิ้นไปครับเมื่อกี้ พายุฤดูร้อนก็เลยดูดหัวน้ำ เดี๋ยวผมขอตัดกันครับ โอ้โหคุ้มค่าอีหลีครับมาหมายนี่ สุดยอด ก็ถือว่าดีครับเพราะได้ยำหวานอยู่ โอ้โหโดนโดนสอง โดนสาม โอ้โห โดนไปสามครับ โอ้สามเมีย ต้องฟ้าออกจากนี้แล้ว โดนไปสามครับเมื่อกี้ มึงไล่เต็มมือเลย น้ำบ่เต็มครับผม แต่ก็ถือว่าสวย โอ้มีแต่หางใหญ่ๆ คุ้มค่าครับผม เจอไปสาม เจอไปสามดอกครับห้างนี้ หัวน้ำก็ดีอยู่ไป ลุยต่อครับ เดี๋ยวยางหา อ้อมนี่แหละพี่น้องครับอ้อมซ้ายนี่ ไม้ดีครับ สองหลังอยู่ใกล้กันเลย ไปครับผม เมืองในเบียงแต่ละหลัง โอ้โห โอ้มืด มืดตึบเลยพี่น้องครับห้างนี้ โพ้นอยู่สูงเหมือนครับ คิดว่าน่าสิขึ้นได้อยู่กอไผ่ว่าเป็นกอไผ่น้ำครับ หัวน้ำหนาสิดีอยู่ ครับซื้อบน เหลียวไม่เห็นนะครับ ฝ่ามันครึ้มครับมื้อนี้ เศร้าแจ้งอยู่เลย ก็ยังฝนสิตกนี่ ไปครับลุยเดี๋ยวเอาลงมาครับ เดี๋ยวเธอเมืองน้ำกัน โอ้หัวน้ำยางงามครับผม คุ้มค่าพี่น้อง ฮะหางสุดท้ายกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ หางที่ไหนเนาะ หางที่หา โอ้ยเมื่อยครับผมอยู่สูงโหด เมื่อกี้ห้างสองห้างผม เอาไปเก็บแล้วครับ อย่ามันแตก นี่ครับผมผลงานเขา บักใหญ่สอง ห้างน้อยๆสาม ห้างหนึ่งของสั่งแหลมครับ ไปเอาให้เขา เห็นว่ามื้อนี้ได้สี่ห้างแหละพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเอาหาห้างครับผม ถือว่าคุ้มค่าอยู่สำหรับคลิปนี้ โอ้หางอ่อนๆกำลังกินเลย แจ๋ว อ่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ล้างใจ กูนะยุ่งสูงกูนะ มาผู้เดียวก็ลำบากจังหน่อยครับเวลาถ่ายทำ โอ้ก่อนหัวหน้าปิดตาดีแท้ สวยๆครับอ่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง เมื่อย พอแล้วคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้โห สวยๆสวยๆเสียหายนิดหน่อย เอาเป็นยัง